สวัสดีครับผมเสน่ห์ศรีสุวรรณนะครับ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิก Talk Show Society จัดรายการ Talk Show Society ร่วมกับอาจารย์พนมปีเจริญนะครับ เพราะฉะนั้นพบกับผมและอาจารย์พนมปีเจริญได้ในวันจันทร์ เวลาสี่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับ ทุกวันจันทร์ ผมเสน่ห์นะครับ หลายๆคนก็เรียกผมว่าเน่นะครับ อาจารย์พนมใครๆก็เรียกว่า อาจารย์นม เพราะนั้นก็พบกับนมเน หรือว่าเนนมนะครับทุกวันจันทร์เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ความสนุกนี่มันทิ้งไม่ได้แล้วครับ อยู่ในสายเลือดครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มีโอกาสได้ไปดู Talk show ไม่มีโอกาสไปไปพบกับตัวเป็นๆตามสถานที่ต่างๆ นี่ฟังเสียงเป็นๆทางวิทยุได้ครับ และยืนยันว่าเสียงที่พูดทางวิทยุเป็นเสียงเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าพลาด ไม่มีคำว่าผิดหวัง เรื่องราวทันสมัยสาระความรู้มากมาย และมีความสุขก่อนนอนทุกครั้งทุกคราวที่ได้ฟังพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครพลาดคลื่นภาคอีสานนะครับ คลื่นภาคอีสานนี้ไม่ใช่คลื่นนะครับเพราะว่าจริงๆเราเหมือนตระกูลอีสานเพราะว่า ถ้าร้อยเอ็ดคืออีสานนะครับ แต่ของเราอยู่ร้อยสองครับ เลยร้อยเอ็ดไปนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครพลาดก็ถือว่าไม่รักกันจริงนะครับ แฟนพันธุ์แท้ของกลุ่ม Talk show ต้องพลาดรายการ Talk Show Society ไม่ได้ครับ อย่าลืมติดตาม นมเนเนนมนะครับ จันทร์สี่ทุ่มครึ่งครับ